ราศีมังกร ในช่วงของเดือนธันวานี้ก็เข้ามา ค่อนเดือนแล้วในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกร ยังอยู่ในจุดยืนที่ดีท่านจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็ยังมีความสำเร็จอยู่เสมอ เนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆมีการโคจรโยกย้าย จึงทำให้ชาวราศีมังกรนั้นได้พบกับสิ่งดีๆเกิดขึ้น ในช่วงของปลายเดือนธันวา การเงินการทองก็ถือว่าอยู่ในช่วงดีจะทำอะไรหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นกับชาวราศีมังกรทั้งนั้น ในช่วงนี้ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นก็ได้ผ่านวิกฤตมาแล้วในช่วงของเดือนที่แล้วสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ติดขัดอยู่ในช่วงก่อนนั้นก็จะละเว้นและก็จะจืดจาง หายไปในช่วงนี้ต่อจากนี้ไปท่านจะมีดวงที่ เรียกว่ามีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัด ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นท่านจะได้รับกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ตลอดทั้งในเรื่องของโชคลาภการงานการเงินก็จะมีมาพร้อม ทุกคนนั้นก็จะยอมรับกับชาวราศีมังกรในช่วงของวันที่ 16 ที่มีดาวพระอาทิตย์เข้าสู่ในราศีธนู อันนี้จะทำให้ชาวราศีมังกรนั้น มีความสดใสในเรื่องของการลงทุนและการทำงานต่างๆนานา การลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็เหมาะมากๆสิ่งที่ท่านเคยคิดว่าจะทำไม่สำเร็จ แต่ในช่วงต่อไปนี้ก็ท่านจะทำได้จะมีความสำเร็จอย่างสูงทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีคนคอยสนับสนุนท่านและมีคนให้กำลังใจโดยเฉพาะผู้หลักผู้ใหญ่ ถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรเขาก็จะให้ความสนใจและช่วยเหลือท่านถ้าหากว่าท่านขาดเหลือในเรื่องของการเงินการทองเขาก็จะช่วยเหลือท่านถ้าหากว่าท่านเอ่ยปากขอร้องหรือว่าท่านจะขอหยิบขอยืมอะไรก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าการเงินการทองนั้นถือว่ามีความสำเร็จอย่างสูงชาวราศีมังกรภายในช่วงของเดือนธันวานี้ก็ถือว่าดวงท่านดีกว่าเดือนที่แล้ว สำหรับเดือนที่แล้วนั้นก็รู้สึกว่าติดขัดอยู่เสมอในเรื่องของการงานการเงินอีกเช่นเดียวกันในช่วงก่อนนั้น ก็รู้สึกว่าการงานนั้นจะสะดุดอย่างมากมายท่านบางรายนั้นอาจจะไม่มีงานทำหรืออาจจะไปสมัครงานอะไรก็ไม่ได้ในช่วงนั้นถือว่าขาดตกบกพร่องอยู่เสมอ บางทีเขาก็ไม่รับบางทีเขาก็บอกว่าคนพอแล้ว ในช่วงนั้นท่านก็ต้องรองานอยู่เสมอสิ่งใดที่ท่านเคยคาดคิดหรือว่าเคยหวังเขาไว้ก็จะไม่ได้ แต่ต่อจากนี้ไปท่านจะเปลี่ยนจากที่เรียกว่าเคยผิดหวังต่อจากนี้ท่านจะมีความสมหวังอย่างมากมาย ในเรื่องของการเงินการทองถ้าหากว่าท่านไปสมัครในช่วงนี้ท่านก็จะได้ ทำงานอย่างที่ท่านต้องตั้งใจหรือต้องการ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะดำเนินไปด้วยดีการเงินก็อีกเช่นเดียวกัน ในช่วงนี้ถ้าหากว่างานของท่านดีเงินของท่านก็จะมีตามมาเพราะฉะนั้นมันจะมาคู่กันหายากในช่วงนี้ ถ้าหากว่าในเรื่องของการเงินนั้นบางท่านถือว่าหายากแต่ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนธันวานี้ท่านจะหาง่าย ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆกับตัวของท่านในช่วงนี้ ชาวราศีมังกรก็ต้องมีสิ่งที่ท่านต้องระวังอยู่บ้าง ในช่วงของเดือนธันวาก่อนที่จะเข้าสู่ในเดือนของ มกราหรือว่าเดือนปีใหม่ก็ขอให้ท่านระวังไว้บางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้เคยคิดมาก่อนอาทิเช่นในเรื่องของการงานบางทีท่านอาจจะต้อง มีการพักงานหรือว่ามีการย้ายงานเปลี่ยนงานอาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีแต่บางท่านก็อาจจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับในเรื่องของการงานบางคนก็อาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง ได้โบนัสที่ดีในช่วงนี้ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าดวงดาว ต่างๆนั้นยังมีการโคจรโยกย้ายสับเปลี่ยนหนุนดวงชะตาของแต่ละคนนั้น ทุกคนนั้นก็จะไม่เหมือนกันบางคนก็ดีบางคนก็มั่งมีเงินทองบางคนก็ ด้อยโอกาสหรือว่าบางทีก็ติดขัดในเรื่องของการเงินการงานอยู่บ้างในช่วงนี้แต่ก็ไม่เป็นไร โดยภาพรวมแล้วชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนมกรา 2568 นั้น ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีมังกรอยู่ในจุดยืนที่ดีในช่วงนี้ท่านจะหยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จอย่างสูงคนรอบข้างก็ให้กำลังใจท่าน เหมาะกับการลงทุนในช่วงของเดือนมกราคมถ้าหากว่าท่านมีโอกาสให้รีบจับจองหรือว่าเรียกว่าลงทุนอะไรก็ท่านตัดสินใจได้เลยการงานของท่านจะมีความสำเร็จอย่างสูงจะนำครอบครัวของท่านนั้น ไปสู่ยังจุดยืนที่ดีการทำมาหากินนั้นก็รู้สึกว่าจะคล่องตัวหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จเกิดขึ้น เหมาะกับการลงทุนอย่างมากบางท่านนั้นเกี่ยวกับในเรื่องของการค้าขายท่านจะมีเงินมีทองมีกำไรอย่างงดงาม เงินทองนั้นที่เรียกว่าหายากแต่ในช่วงนี้ชาวราศีมังกรนั้นจะหาง่าย ในช่วงของเดือนมกราคมบางคนก็มีโบนัสบางคนก็มีเงินเดือนเพิ่ม บางคนได้งานใหม่อาจจะเป็นงานที่ดีกว่างานเก่าก็มีในช่วงนี้หรือว่าท่านจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเกษตร หรือว่าจะเป็นเกษตรกรหรือว่าจะทำงานเกี่ยวกับบริษัทอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นมาถูกจุดมาถูกทางแล้วท่านจะมีคนคอยให้ กำลังใจและสนับสนุนท่านอยู่เรื่อยๆ บางสิ่งบางอย่างท่านคิดว่าทำไม่ได้แต่ในช่วงนี้ก็จะทำได้โดยที่เรียกว่าท่านไม่เคยคิดมาก่อนในช่วงนี้การกินการอยู่ก็อุดมสมบูรณ์ไม่ขาดตกบกพร่องอะไรเงินทองก็มีจับจ่ายใช้สอย ท่านอยากจะได้อะไรก็จะได้ในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นของเล็กของใหญ่ชาวราศีมังกร ก็จะมีความสำเร็จจะมีรายได้ที่ดีเงินทองที่ท่านหามานั้นก็มาจากน้ำพักน้ำแรงการลงทุนไม่ว่าลงทุนอะไรท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านต้องการและมีความปรารถนาในช่วงนี้ก็จะถือว่าในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราบางคนก็ต้องออกไปทำงาน นอกสถานที่หรือบางคนก็ไปทำงานที่โน่นบ้างที่นี่บ้าง บางคนก็ถูกรับเชิญไปกินเลี้ยงหรือว่าไปสังสรรค์กัน ในเรื่องของงาน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านจะพบปะสังสรรค์พี่ป้าน้าอาเพื่อนฝูงอันนี้ก็ถือว่าจะมารวมกันสังสรรค์กันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกันบางคนก็ชักชวนให้ท่านนั้น ไปทำงานที่โน่นบ้างที่นี่บ้างก็ถือว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดรวมที่ดีหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จแต่ท่านก็จะมีรายจ่ายอยู่บ้าง ในช่วงของกลางเดือนหรือว่าปลายเดือนธันวาท่านจะมีการกินเลี้ยงหรือบางท่านก็ไปเที่ยวไป เรียกว่าสัญจรพาครอบครัวไปโน่นไปนี่ก็จะมีการจับจ่ายใช้สอยอยู่บ้าง แต่ท่านระวังไว้บ้างก็เป็นการดีถ้าหากว่าท่านขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ไม่ว่าจะไปทางเหนือทางใต้ให้ท่านระวังไว้อาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวของท่านได้ในช่วงของหัวเลี้ยวหัวต่อของปีใหม่ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้บางทีบางครั้งนั้น สิ่งที่ไม่ดีอาจจะเกิดขึ้นกับตัวเราถ้าหากว่าเราระวังไว้ก็จะหนักเป็นเบาเพราะฉะนั้นในเรื่องของอุบัติเหตุย่อมมีเกิดขึ้นกับทุกคนบางคนก็ไป เดินไปไปเจอตะขาบแมงป่องอันนี้ให้ท่านระวังไว้บ้างก็จะเป็นการดีอาจจะมีของมีพิษมาทำลายหรือว่ามาทำตัวเราให้ได้รับการบาดเจ็บในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างเพราะว่าเป็นเดือนที่เรียกว่าหัวเลี้ยวหัวต่อย่อมมีการเปลี่ยนแปลงได้บางคนก็มีโชคมีลาภร่ำรวย โดยที่ท่านไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวหรือว่าไม่เคยคิดมาก่อน บางคนหยิบจับอะไรในช่วงนี้ก็มีโชคมีลาภอยู่เสมอจึงทำให้ดวงชะตาของท่านนั้นมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ในช่วงของเดือนธันวาติดต่อกับเดือนมกราคม หากว่าได้ท่านใดยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอยู่ในช่วงนี้ ท่านก็จะมีคนหมายปองตัวของท่านนั้นจะมีเสน่ห์อย่างมากในเรื่องของดวงชะตาความรักนั้นในช่วงนี้ถือว่าตัวท่านนั้นมีเสน่ห์จะมีคนหมายปองไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือจะเป็นชายเพศตรงข้ามนั้นก็จะมาสนใจท่านในช่วงนี้แต่ก็ขอให้ท่านเปิดโอกาสถ้าหากว่าท่านอยากจะมีคู่มีแฟนก็ให้ท่านเปิดโอกาสรับไว้แต่ถ้าหากว่าท่านยังไม่อยากจะมีคู่มีแฟนหรือว่าอยากอยู่คนเดียวก็ให้ท่าน อยู่เฉยๆไปก่อนยังไม่ต้องไปติดต่อกับใครทั้งนั้นในเรื่องของคนรักที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินครอบครัวของท่านนั้นก็ มีความสุขสนุกสนานมีความเบิกบานทำอะไรก็รักใคร่กันดีปรึกษาหรือในเรื่องของการทำงานและสิ่งแวดล้อมรอบตัว ก็ถือว่าดีอยู่ในช่วงที่ดีทั้งนั้น ในเรื่องสุขภาพและพลานามัย ในช่วงของเดือนธันวาติดต่อเดือนมกราก็อาจจะมีการต้องระวังพบแพทย์หรือว่าอาจจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนท่านได้ในช่วงนี้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะต้องไปพบแพทย์พบหมอบ่อยครั้ง ท่านใดที่มีโรคประจำตัวหรือว่ามีโรคติดอยู่กับตัวของท่านนั้นก็จะมี การที่เรียกว่าไปหาหมอบ่อยครั้งอาทิเช่นความดันไขมันเบาหวาน หรือว่าภูมิแพ้อันนี้ก็ย่อมจะเกิดขึ้นกับ คนเราได้ในช่วงนี้สำหรับท่านที่สูงอายุก็อีกเช่นเดียวกันท่านที่เกิดอยู่ในราศีมังกร ท่านที่สูงอายุก็ระวังการเดินการเหินการออกกำลังกายอาจจะมีการ ขัดยอกหรือว่าชกช้ำหรือว่าปวดแข้งปวดขาได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในช่วงนี้ถือว่าการระวังนั้นจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับชาวราศีมังกร สรุปโดยภาพรวมแล้วชาวราศีมังกรพอเข้าสู่ในเดือน ธันวาปลายๆติดต่อกับเดือนมกราคมนั้นดวงของท่านจะอยู่ในจุดยืนที่ดีการเงินก็ถือว่าดีการงานก็ดีมีโชคมีลาภอีกต่างหากในช่วงนี้ในเรื่องสุขภาพก็ตามที่บอกไว้ในข้างต้นแล้วท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณ ในการรับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามท่านที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมให้กำลังใจ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำรายการของช่องต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่าน ที่ท่านได้สละเวลาอันมีค่าของท่านนั้นเข้ามารับฟังคลิปของเราในวันนี้ก็ขอให้ท่านนึกคิดสิ่งไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนก็ขอสวัสดีไว้แต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดี